สวัสดีค่ะสำหรับสาวๆ คนไหนนะคะ ที่ชอบทำสีผมแล้วก็ม้วนผมเป็นประจำนะคะ เจนนี่เชื่อเลยค่ะว่าต้องเคยเจอปัญหาเหล่านี้เหมือนเจนนี่แน่ๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาผมขาดหลุดร่วงผมแห้งเสียแตกปลาย หรือว่าผมไม่มีน้ำหนักนะคะ เชื่อไหมคะว่าปัญหาเหล่านี้หมดไปตั้งแต่เจนนี่ได้เจอเจ้าตัวนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ 11x Hair นะคะ เรียกว่าเป็น all in one เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าเจ้ากระปุกเดียวตัวนี้นะคะ มีวิตามินหลากหลายเยอะมากๆเลยค่ะ และเป็นวิตามินโดยเฉพาะที่เส้นผมต้องการโดยตรงด้วยนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆที่ทำสีผมเป็นประจำหรือว่าผมเนี่ยโดนความร้อนโดนสารเคมีบ่อยๆ เพราะเขาจะช่วยเพิ่มเคราตินให้เส้นผมนะคะทำให้เส้นผมของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็กลับมาดูมีน้ำหนักนุ่มสลวยสวยแบบนี้เลยค่ะ
สำหรับสาวๆ คนไหนนะคะ ที่อยากมีผมยาวสลวยสวยเป็นเงางามเรียบรื่นแบบผมเจนนี่อย่างนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะให้ลองทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ 11x จาก verena เพียงวันละ 1 แคปซูลเท่านั้นค่ะ ตัวนี้นะคะ นอกจากดูแลเส้นผมให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ลดอาการอักเสบของหนังศีรษะได้ด้วย บำรุงรากผมแล้วก็ชะลอการเกิดผมหงอกได้ดีมากๆเลยค่ะ
ไม่ว่าจะทำทรงผมทรงไหนเปลี่ยนสีผมอีกกี่ครั้งก็มั่นใจค่ะ ด้วยนี่เลยค่ะ 11x Hair ค่ะ
รีบไปลองกันเลยนะคะ ปกติราคา 550 บาท ตอนนี้มีโปรเหลือเพียง 250 บาทเท่านั้นค่ะ